แล้วก็สวนคอกันนั่ง หัว แปะ แปะ สามคนเลย ก็ตอนนั้นข้อย แค่นี้ข้อยเบิ่งแล้วข้อยก็ออกมา <laughs> เนี่ยเบิ่ง
เรื่องเกรียน
ตอนนั้นข้อยอยู่ ม.1 อะนะ
เออ เออ อ้ายสิเว้าเรื่องอันนี้ให้ฟัง น่าสิมีอีกเรื่องหนึ่ง ไอ้เรื่องคอม เรื่องหลอยคอมอยู่โรงเรียน น่าสิเป็นอ้ายบักสายัณห์บ่ตอนนั้น
หลอยคอม
ไปหลอยคอมอยู่โรงเรียน แต่ตอนอยู่โรงเรียนในทุ่งติ บ่มีไผฮู้ดอก มันเอามาขายให้ไผก็ว่า อ้ายก็บ่จัก แค่เดาไว้ซื่อๆ เด้นี่ บาดนี้ครูเขาฮู้เนาะ ว่ามีนักเรียนมาหลอย แต่เขาจะเอาคืนไปจั่งใดอ้ายบ่จัก มันเป็นเรื่องในโรงเรียน อ้ายบ่ฮู้หั้นนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องกุญแจอีก อันนี้อ้ายบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดดอก อันนี้ น่าสิเป็นพวกทางบ้านม่วงเนาะ มันเข้ามาโรงเรียน พอจักอันนั้นอยู่ตั๊วเนาะ หยังก็ว่า สหกรณ์ สหกรณ์โรงเรียน
เออ ตัวเก่าของมันก็จะอยู่หม่องห้องประชุมแม่นบ่
เออ หม่องห้องอันนั้นแหละ ห้องประชุม หม่องห้องแรกนั่นละ
หม่อง ป.2 ป.3 บ่
เออ
เออ จักล่ะ โอ้ อยู่เฮิงอยู่
มันมีคนหลอยกุญแจ เขามาเปิด
กินขนม
เปิดเอาขนม ห่วย เออ ห่วย
ข้อยยังบ่กล้า หมู่ข้อยยังบ่กล้า
จนครูมาแจ้งเว้ย แจ้ง ผอ. จนเป็นเรื่องใหญ่เลย
ผู้ใดเฮ็ด
ยังจับตัวบ่ได้อยู่ เออ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟัง มีอีกเรื่องหนึ่งอยู่ เรื่องโทรศัพท์ โทรศัพท์เสีย เกือบแม่นบ่ได้เมือเฮือน พอจักครูจิตรรัตน์ตั๊วเนาะ แล้วผู้เก่าหั่นนะ
เวียบ เวียบอีกแล้ว
บ่เวียบ บ่เวียบ อันนี้เป็นโทรศัพท์เสีย เพิ่นนั่นโทรศัพท์เสียช่วงจั่งใดบ่ ช่วงเที่ยงหรือช่วงหยังอ้ายบ่ฮู้ดอก เรียนก็บ่ได้เรียน
ตอนนั้น
พากันหาโทรศัพท์จนเกือบฮอดค่ำ ค่ำแล้วก็ยังบ่แล้วเด้โพด ตอนนั้นอ้ายอยู่ ป.5
เอ้า ตอนนั้นเจ้าไปโรงเรียน ผู้ใดมารับเจ้า
พ่อ
เอ้า ยามเจ้าไปก็ผู้ใดไปส่ง
พ่อผู้เดียวนี่ล่ะ เออ
บ่
เออ ไปรับก็ไปส่ง ช่วงนั้นบ่ทันมีจักรยานดอก
ตอนนั้น
ก็มีนะมั้ง
เว้าอีก
บาดนี้ เพิ่น มันช่วงใกล้สิค่ำเนาะ ช่วงเลิกเรียนน่ะ เพิ่นบ่ให้เมือเด้ เพิ่นตรวจกระเป๋าทีละคน ตรวจแล้วเนาะ ยังบ่ทันเห็นอยู่
เอาตรวจ ป.1 ฮอด ป.ใด ตรวจหรืออนุบาลใด
ตรวจตั้งแต่ ป.4 ขึ้นไป
บ่
บาดนี้
ตอนนั้นเจ้าอยู่ ป.5 เนาะ
อ้ายอยู่ ป.5 บ่ทันจบเด้ บาดนี้ เริ่มแต่ ป.4 เนาะ เพิ่นเอาข้าวสารมา เอามาให้กิน กินข้าวสารสาบานน่ะนะ เริ่มแต่ ป.4 ฮอด ป.6
กินข้าวสารสาบาน
เออ ว่าได้เอาไปบ่ คันได้เอาไปขอให้ฟ้าผ่าตาย ตายใน 3 มื้อ 7 มื้อ เพิ่นให้สาบานแนวนี้เนาะ ห่วย กว่าสิสาบาน เริ่มแต่เลขที่ 1 จนฮอดเลขที่เท่าไหร่อันน่ะ โรงเรียน นักเรียนที่อยู่ในห้องมีเท่าไหร่ก็นับเท่านั้นน่ะ
เออ เลขที่
ห้องอ้ายมี 15 คน
เนาะ
บาดนี้ มันเริ่มแต่ ป.4 เนาะ กว่าสิเบิดซุคนมันก็เริ่มค่ำแล้ว อ้ายนั่นกว่าสิได้เมือก็เริ่มค่ำล่ะ
เนาะ
พ่อก็มาถ่า
ถ่าอยู่หน้าโรงเรียน
เออ สาบานแล้ว อ้ายก็เมือ เมือแล้วนั่น มื้ออื่นมาอีกเนาะ มาโรงเรียนอีกบาดนี้ บ่ทันเห็นเด้ มื้อที่สอง
ให้หาอีก
มื้อที่สองช่วงเลิกเรียนนี่ ให้ค้นกระเป๋าอีก ยังบ่ทันจบอีกอยู่ บาดนี้มื้อที่สาม มื้อที่สามก็ว่าเห็นแล้ว
บ่
จักไผเอาไป บางคนอ้ายยินข่าวลับๆ เลยว่าครูนำกันเอาไป แต่ก็บ่ทันฮู้ดอก บ่มีหลักฐาน ช่วงนั้นอ้ายยังเด็กน้อยอยู่ บ่ทันจักนั่นนะ
เอา ตอนนั้นครูเห็นอยู่ไส
เพิ่นว่า โตเพิ่นนั่นบอกว่าเห็นอยู่โกนโต๊ะ เพิ่นว่า แต่จั่งใดก็ล่ะ
บ่มีไผตายตัวเรื่องฟ้าผ่า
เว้ย มีแต่คนว่าจักแม่นไผเอาก็บ่ทันจัก หายแล้วเทื่อแรก
ตอนนั้นรุ่นหยัง รุ่นดีเหรอ
บ่ โทรศัพท์ เอ้ย ก็สัมผัสน่ะเนาะ ช่วงนั้น ก็เดี๋ยวสิเว้าเทื่อที่สองให้ฟัง เทื่อที่สองนี่เสียอีก ครูผู้เก่าเด้ หรือผู้ใหม่วะ หรือมันครูอาหลิงวะ จักอยู่ตัวเนาะ
ของเพิ่นก็เสีย
เสียอีกเทื่อที่สองนี่
ติดต่อกันเลยบ่
ห่วย ประมาณอาทิตย์ต่ออาทิตย์เดียว
อ๋อ
เสียเดียวเนาะ อ้ายนั่นเตะบอลอยู่ อ้ายตอนนั้นอยู่ ป.5 หรือ ป.6 เออ ป.6 ขึ้น ป.6 แล้วตอนนั้น เฮ้ย แม่นบ่วะ เอ้ย ของครูน่าสิเป็นของครูอาหลิงตอนนั้น น่าสิอยู่ ป.6 ว่ะ
ตอนนั้นสอน ป.ใด อนุบาลคือเก่า
บ่จัก บ่จัก จำบ่ได้ มันเหิงน่ะ ครูจิตรรัตน์นี่น่าสิเสียประมาณสองเทื่อ แต่อ้ายจำบ่ได้ อันนี้เว้าของครูอาหลิงซะก่อน ตอนอ้ายอยู่ ป.6 ช่วงนั้น วีรกรรมอ้ายกับบักอีอันติ เรื่องการหลอยของนั่นเป็นลำดับหนึ่งของโรงเรียน แต่อ้ายเรื่องหลอยนั่นหลอยนี่ของพวกของมูลค่าหลายๆ อ้ายบ่กล้าดอก เรื่องหลอยของเล่นนั่นมันแม่นอยู่ บาดนี้ครูสายเนาะ โพดจักอยู่ตัวเนาะ น่าสิทันอยู่
อุ้ย ต้องโหดนะ
มาฮอดเนาะ จักหลักฐานอยู่ไสมาว่าอ้าย ว่าไปเอาบาดนี้ เพิ่นมาฮอดเนาะ เพิ่นมาตีอ้ายแปะแปะแปะโลด อยู่ซื่อก็ตีเอา
เจ้าของว่า
เห็นว่าเป็นครูซื่อๆ เด้อ แม่งอ้ายละงงเว้ย
บ่ ตอน
เออ
เอ้า ตีเลยเว้ย ตอนนั้นลาวจักบ่ว่าเจ้ามักหลอย
เออ ลาวฮู้เด้ หลอยเงินก็แม่น
เจ้าบ่หลอย
หลอยแคมปัสก็แม่น แบบครูไปยึดเด็กน้อยมาก็ไปหลอยอยู่ในห้องก็แม่น
เอา ตอนนั้นอิหยังของครูสายเสีย
บ่ของครูสาย ของครูอดิง หายเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์คือกัน เออ
แล้วก็มาตีเจ้า
บาดนี้ ลาวเรียกตำรวจมา
เออ
แม่นตำรวจบ่วะ ก็บ่ฮู้ อ้ายเกือบแม่นบ่ได้เมือตอนนั้น เขาสอบสวนเนาะ
เจ้า
อ้ายกับบักอี บักสปายนั่น ไคตั่วมันมาปลอบใจ ปลอบใจอ้าย อ้ายนั่นเกือบเป็นไห้ล่ะ
ปลอบใจว่าจั่งใด
ปลอบใจว่า โอ้ย มันว่าโตบ่ได้เอาดอก อันหยังว่าความจริงคือความจริง มันเว้าอิหยังอ้ายก็บ่จัก อ้ายเหิงล่ะ
เออ
บ่ได้เอาบ่ต้องฮ้อนโตเฮา เพิ่นว่า อันนี้จริง อ้ายนั่นเกือบไห้แล้ว น้ำตาเริ่มซึมล่ะ ย้อนบักสปายผู้เดียวเฮ็ดให้อ้ายแบบแข็งใจบ่ไห้นะ บักเอนั่นไห้ไปแล้ว ไห้ล่ะ เพราะว่าตำรวจมา เขา
สปายอยู่ ป.ใด
ป.6
เออ คือพร้อมเจ้า
เออ ตำรวจผู้สิมา
ตอนนี้ลาวยังอยู่อยู่
เฮ้ย ก็อยู่เนาะ มาคัดเลือกทหารนำกัน
บ่ ลาวอยู่บ้านใด
โอ้ย ก็บ้านในท่งนำกันนี่แหละ
เออ เออ เว้าต่อ
บาดนี้ตำรวจสิแจ้งมาเนาะ พยายามให้อ้ายกับบักเอนั่นบังคับให้ได้ว่าเป็นผู้เอา เรื่องมันจึงสิได้จบ นักเรียนจึงสิได้เมือ เออ นักเรียน คันเรื่องบ่จบมันก็พากันตรวจนั่นนะ พากันค้นหาอยู่ นักเรียนก็บ่ได้เมือ คันยอมรับก็สิได้เมือนะ ห่วย เว้าแนวนี้ โอ้ ไผสิไปยอมรับเว้ย ยอมรับเขาก็ว่าเฮาเป็นผู้เอาหั่นตั่วเนาะ เป็นเรื่องใหญ่เติบเลย เกือบเป็นบ่ได้เมือเว้ย เพราะว่าอ้ายก็มาถ่าจนเกือบเป็นค่ำ เหี้ยนี่ <laughs> โอ้
โอ้ ผู้ใดคนรักยังบ่จักอีก
อันนี้ก็บ่ทันเห็น อ้ายก็บ่ฮู้ ฮะ
ตอนนั้นข้อยก็ม่วนเด้ เดี๋ยวคิดก่อน นั่งอยู่โต๊ะดินเรียงกันดิ สามคน
เออ
เออ บักเวียบอันละ เออ หั่นละ
<laughs> เอาอีกแล้ว
ก็บักเกม แล้วก็แค่นี้ละ บัดนี้ครูลาวเข้ามาสอนดิ ครูสอนภาษาอังกฤษตอนนั้นลาวอายุ 20 ปีบ่
เออ
เออ 20 จะเข้า 30 ดิ <laughs> ยังจำได้ ลาวนั่งอยู่โต๊ะแล้วลาวก็เงยออกเป็นกระโปรงกันติ
เออ
เออ ข้อย บัดตานี่ข้อยเห็นเลย ข้อยเห็นผู้แรกกันติ ข้อยจะมา ซื้อๆ เนี่ยไปเบิ่งหม่องหั้น แล้ว โอ้โห สีขาวเลยแม่ง ตอนนั้นอยู่ ม.1 กันติ
ตอนไหว้ครูแฮงคัก ช่วงหยังก็วะ แบบคันเป็นครูผู้ช่วยนี่ อายุก็สิแถวประมาณเข้างานใหม่ๆ อะนะ อายุแถว 20 อะนะ ห่วย ไผไหว้ตรงครูผู้นั้นนี่ดีเด้ ห่านี่ <laughs> หมู่อ้ายนี่ ขนาดนั่งอยู่ทางหน้ายังพากันส่องเบิ่ง <laughs> ห่านี่
เป็นหยัง เห็นดูบ่
เออ มัก
เอา ตอนนั้นไผได้ไหว้อันน่ะ
ฮะ
ตอนนั้นไผได้ไหว้น้องครู
เออ อ้ายสิเว้าตอนไหว้ครูให้ฟังเนาะ อ้ายนั่นบ่ได้ไปไหว้ให้เขานั่น ดอกไม้บ่ได้เอามานำเนาะ หมู่มันไปไหว้เนาะ มันว่า เสียดายกูบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ คันกูไหว้กูจับโทรศัพท์ <laughs> ส่องเบิ่งแล้วว่าซั่น กูสิซูมกล้องเบิ่งแม่นมันว่า แนวนี้ เสียดายบ่ได้มานำว่าซั่น เกินไป
เจ้าบ่ได้เอาดอกไม้มา เจ้าบ่ได้ไหว้
เออ ว่า อุ้ย สู้เรื่องอนุบาลบ่ได้หรอก อนุบาล
ไปดีเด้
จังได๋สุดแล้ว อยู่ในรุ่น มีเรื่องหยังแหน่วะแบบเกรียนๆ วะ เสียดาย มันมีหลายเรื่องอยู่ โดยเฉพาะเรื่องหลอยเล่นโน้ตบุ๊กอยู่โรงเรียน มีแต่อ้ายนั่นล่ะประจำ เออ อ้ายสิเว้าเรื่องห้องประชุม ห้องประชุมห้องแรกหั้นนะ ห้องประชุมครู อ้ายนั่นเล่นโน้ตบุ๊กเนาะ ที่ครูเพิ่นบ่ให้เล่น อ้ายหลอยเข้าไปเล่น เล่นกับหมู่
โน้ตบุ๊กของครูบ่
เออ สมัยแบบว่าครูไปแข่งกีฬานะ ส่วนนักเรียนบ่ค่อยมีคนอยู่นะ ทีแรกนั่นเพิ่นเปิดห้องไว้เว้ย มื้อแรกเพิ่นบ่ได้เปิดไว้ดอก พากันเอาเหล็กไปแงะ ไปแงะซ่องกุญแจหั้นนะ ที่เขาเสียบกุญแจแล้วเปิดห้องหั้นนะ อ้ายไปแงะเนาะ จนฮูมันบานเบิด <laughs> แต่เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าพวกอ้ายไปแงะหั้น บาดนี้มื้อที่สองมา เพิ่นเปิดไว้เนาะ อ้ายเข้าไปเล่น ช่วงนั้นเล่นเกมก็เล่นเป็นแหน่อยู่ อ้ายเล่นตั้งเบิดมื้อพู้น บาดนี้อ้ายเล่นไปเล่นมา โน้ตบุ๊กมันตายแล้วเด้อ มันบ่ติดวะ อ้ายเอาอีกเครื่องหนึ่งมาสุบใส่อีกเครื่องหนึ่งหั้นติ เอาเครื่องทางหลังมาสุบใส่เครื่องทางหน้าไว้ เพราะว่าอ้ายเล่นเครื่องทางหน้าตายหั้นนะ ฮ่วย อ้ายว่า คันฮู้มันเสียหลายหมื่นอยู่บ่จักเว้ยค่าซ่อม อ้ายเล่นบ่แม่นมันไหม้บ่จักเว้ย แม่น
ตายเลยบ่
ตายเว้ย เปิดก็บ่ติด
เจ้าก็เฮ็ดจั่งใด
ฮ่วย เอาเครื่องทางหลังมาเปลี่ยนใส่เครื่องทางหน้าแล้ว
ยังมาอันนั้นอีก คันว่าอาจารย์จะดี
จะให้ น่าสิจ้างเด็กน้อยหั้นนะ เบิ่งต้นทางให้ ย้านพวกผู้หญิงมันมาเห็นหั้นนะ
เจ้าบ่
เออ เอ้ย จ้างเด็กน้อย ให้เด็กน้อยเบิ่งให้ แต่มันก็บ่ได้เบิ่งดู๋ดอก ให้เบิ่งแต่ยามบ่ายๆ ซุมเช้าๆ อ้ายเล่น ฮ่วย อ้าย
จ้างผู้ใดจักบาท
ผู้ละ 5 บาทนะเว้ย
<laughs> ตอนนั้นเจ้าเงินเด็กน้อย ป.ใด
ฮ่วย แถว ป.2 ป.3 นี่แหล้ว
ตอนนั้นอยู่ ป.ใด
ป.6 เว้ย คุมเลยเบิด พวก ป.4 คือกัน พวก ป.4 นี่เป็นพวกบักแทน อ้ายนั่นโหลด GTA เนาะ โหลดอยู่เคิ่งมื้อก็ยังบ่แล้ว <laughs> มาแล้วแถวบ่าย 2 แม่นนี่ เล่นจนฮอดเลิกเรียนเว้ย เลิกเรียนยังบ่อยากเมืออยู่ อันหยังเกาะ ภารโรงมาเช็กห้อง
PC บ่
เออ เพิ่นยังอันนั้นมาสงสัยอยู่ว่ามันเสียบกุญแจมันเป็นหลวมๆ หั้นนะ <laughs> เพราะว่าอ้ายไปงัดห้อง <laughs> จั่งว่า เฮ้ย สู้ตอนหลอยกุญแจบ่ได้ดอก ตัวนั้นโหดกว่า
ได้มาเล่นคอม
เออ ทีแรกนั่นห้องคอมมันอยู่ห้อง ป.5 เด้ อ้ายนั่นอยู่ ป.3 ห้องคอมอยู่ห้อง ป.5 พวกรุ่นอ้ายนั่นไปหลอยเล่นเกม ไปโหลด ช่วงนั้นเป็นโน้ตบุ๊กเอ้ย บ่โน้ตบุ๊กแม่งบ่ <laughs> เป็นคอม เป็นคอมยุค 90 มันก็บ่แม่นคอมสิแฮงปานใดดอก แต่มันเล่น GTA